สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการ Seed Channel นะครับในวันอังคารที่ 13 มิถุนายน 2566 นะครับกับเนื้อหาสาระด้านศาสตร์การแพทย์แผนไทยการแพทย์พื้นบ้านและการแพทย์ทางเลือกนะครับในระบบไลฟ์สดของกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะครับในเวลา 11 นาฬิกาครับวันนี้เช่นเคยนะครับเราจะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องงานดีๆนะครับเป็นงานที่เกี่ยวกับศาสตร์การแพทย์แผนไทยและแพทย์พื้นบ้านรวมถึงการแพทย์ทางเลือกนะครับซึ่งเราจัดเป็นประจำทุกปีนะครับเกี่ยวกับเรื่องมิติใหม่งานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่ 20 นะครับวันนี้ผมอยู่กับวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิทั้งสองท่านนะครับท่านแรกนะครับท่านดร.นันทศักดิ์ โชติชนะเดชาวงศ์ครับท่านผอ.กองคุ้มครองและส่งเสริมภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยและแพทย์พื้นบ้านไทยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อีกท่านหนึ่งนะครับท่านอาจารย์มนทิพาทรงพานิชนะครับหัวหน้ากลุ่มงานข้อมูลและคลังความรู้กองวิชาการและแผนงานสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับทั้งสองท่านนะครับก็เป็นผู้บริหารจากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะครับเอาละครับเรามาพูดถึงงานก่อนเลยนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นผู้แทนที่จัดงานนี้โดยตรงนะครับงานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่
ค่ะ ค่ะ
20 ปีนี้นะครับมีความน่าสนใจมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจภายในงานไหมครับอาจารย์ครับ
ค่ะสำหรับงานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่ 20 นี้นะคะเราก็จัดขึ้นภายใต้แนวคิดนะคะสมุนไพรไทยภูมิปัญญาไทยเศรษฐกิจไทยค่ะจัดขึ้นณศูนย์การค้า Impact เมืองทองธานีนะคะระหว่างวันที่ 28 มิถุนายนถึงวันที่ 2 กรกฎาคมรวมทั้งหมด 5 วันค่ะ
โอ้ต้องบอกว่าเป็น 5 วันที่อัดแน่นด้วยเนื้อหาและสาระด้านศาสตร์การแพทย์แผนไทยการแพทย์พื้นบ้านและการแพทย์ทางเลือกเลยที่ผ่านมาเราจัดเป็นประจำทุกปีนะครับอาจารย์ปีนี้เข้าปีที่
ถูกต้องค่ะ ค่ะ
20 แล้วความสำคัญหรือว่ารูปแบบการจัดงานที่เราอยากจะแบบว่านำเสนอให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ไปเที่ยวชมงานปีนี้เรามีไฮไลท์หรือรูปแบบอย่างไรครับ
ค่ะ ค่ะไฮไลท์ของปีนี้นะต้องบอกว่าวัตถุประสงค์ในการจัดงานก่อนนะคะว่าเราก็เป็นการส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนให้เครือข่ายนะคะ มาขับเคลื่อนงานด้านแผนไทยการแพทย์พื้นบ้านการแพทย์ทางเลือกแล้วก็สมุนไพรไทยนะคะค่ะแล้ววัตถุประสงค์หลักๆก็คือเพื่อการพึ่งตนเองนะคะในการดูแลสุขภาพแล้วก็สร้างเสริมเศรษฐกิจนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ต้องบอกว่าปัจจุบันเนี้ยประชาชนทั่วประเทศเลยทั่วโลกเลยก็ว่าได้หันมาดูแลสุขภาพด้วยการใช้ธรรมชาตินะครับฟื้นฟูสุขภาพนะครับโดยถึงประเทศไทยโดยเรามีงานใหญ่ๆอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบอยากจะให้ประชาชนหันมาดูแลสุขภาพด้วยตรงนี้
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
นะครับ ที่ผ่านมานะครับเท่าที่ผมไปเยี่ยมไปงานเนี่ยไปดูงานไปเที่ยวงานนี้นะครับจะเห็นเลยว่าภายในงานจะมีโซนต่างๆเท่าที่เห็นมามีโซนภูมิปัญญามีโซน
ค่ะ
service ปีนี้รูปแบบเป็นลักษณะนี้ไหมครับ
ปีนี้นะคะเราก็จะเปิดตัวด้วยไฮไลท์นะคะก็คือว่าเราจะร้อยเรียงเรื่องราว
ครับ
20 ปีงาน นะคะ
คือเดินเข้าไปจะเห็นเลย
เห็นเลย
รูปแบบที่อาจารย์โหน่งบอกมาตรงนี้นะครับ
ใช่ค่ะ ว่า 20 ปีเราทำอะไรบ้างระยะต่างๆในแต่ละระยะระยะระยะจนเติบโตมาจนถึงเราเป็นวัยผู้ใหญ่ขนาดนี้
ครับ โอ้โหเราบอกร้อยเรียงมาตั้งแต่ต้นเลยตั้งแต่ต้นงานจนถึงปัจจุบันแล้ว
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราพัฒนาไปถึงขนาดถ้าเป็นคนก็20แล้วบรรลุนิติภาวะแล้วและปีนี้แบบพอบรรลุนิติภาวะแล้วเราก็เลยแบบโอ้โหจัดงานถือว่าเป็นมิติใหม่เลยปีนี้
ใช่ ค่ะ ถูกต้องค่ะ
นะครับเมื่อกี้อาจารย์โหน่งพูดถึงไฮไลท์นะ
ค่ะ
ผมก็อยากจะรู้แล้วว่าไฮไลท์ในปีนี้นะครับอาจารย์ว่าเรามีไฮไลท์อะไรที่น่าสนใจบ้าง
ค่ะทีนี้รูปแบบการจัดงานนะคะก็ขอบอกว่าเรามีทั้ง onsite แล้วก็ออนไลน์นะคะเราก็ตั้งเป้าหมายว่าจะมีประชาชนและผู้สนใจมาร่วมงานเรามากกว่า
ครับผม
100,000 คนนะคะ
โอ้ครับ
แล้วก็มี การจับจ่ายใช้สอย
อืม
ภายในงานนี้มากกว่า 50 ล้านบาทแล้วก็มีการต่อยอดธุรกิจไป
อืม
กว่า 300 ล้านบาทนะคะ
โอ้โหอันนี้ถือว่าตั้งเป้าได้สูงพอสมควรเลยตรงนี้ต้องบอกว่าอาจารย์บอกว่าเท่าที่ดูเมื่อกี้
ค่ะ ค่ะ ท้าทายมากค่ะ
matching ที่อาจารย์บอกตรงนี้มาเจรจาธุรกิจกัน
อืม
โอ้ค่าตลาด300ล้านบาทก็คือว่าที่พูดมาเนี่ยภายในงานคาดว่าคงจะต้องมี matching ละมาเจรจาธุรกิจกันในงานตรงนี้
จ้ะ ค่ะเดี๋ยวงั้นก็เล่าแล้วกันนะคะว่ารูปแบบเรามีอะไรบ้างนะคะเราก็จะมีการจัดนิทรรศการแล้วก็สาธิตนะคะ
ครับ ครับผม
แล้วมีโซน service โซน service มีอะไรบ้างนะคะเราก็จะมีคลินิกสุขสำราญนิทาคลินิก
อืม โอ้โห
ค่ะ
สุขสำราญนิทาคลินิก
ค่ะคลิ
น่าไป <laughs> น่าไปรักษาเลยครับ
คือ ค่ะ คลินิกนี้นะคะเราก็จะดูแลผู้ป่วยปวดเรื้อรังผู้ป่วยที่นอนไม่หลับค่ะนอกจากนี้ในโซน
อ๋อ อืม
service เราก็จะเปิดตัว คลินิกนับหนึ่งนะคะนับหนึ่งก็เป็นการดูแลฟื้นฟูผู้ป่วยที่ติดยาเสพติดนะคะ
อืม อ๋อหมายถึงว่าถ้าท่านติดยาแล้วท่านอยากจะเลิกท่านมานับหนึ่งได้ที่งานมหกรรมสมุนไพร
ค่ะ มาพบต้นแบบได้ที่งานเรา
ต้นแบบอันนี้ที่พูดมาคือใช้สมุนไพรในการรักษาบำบัดตรงนี้ใช่ไหมครับโอ้รูปแบบนี่เรายัง
ใช่ค่ะค่ะ ค่ะ
สมุนไพรและศาสตร์การแพทย์แผนไทย
ไม่ทราบเลยว่าเป็นไง ศาสตร์การแพทย์แผนไทยใช่ไหมครับอาจารย์อันนี้ก็อยู่ในงานนี้เหมือนกัน
ค่ะ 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 นอกจากนี้เราก็จะมีการดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายมีการ
ครับ
ภายในโซน service เราก็จะมี คลินิกลองโควิดนะคะแล้วก็มีการทำสมาธิการนวดกดจุดการให้คำปรึกษาต่างๆอีกมากมายค่ะ
เออ คลินิกลองโควิดหมายถึงว่ารักษาบำบัดอาการผู้ป่วยหลังจากอาการที่ติดโควิดนะด้วยสมุนไพร
ผู้ป่วย ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นคลินิกเลยเขามาปรึกษากันได้บางทีใครที่เป็นโควิดแล้วและมีอาการแบบว่ายังไม่หายดีเนาะมีอาการไอเรื้อรังยังมีอาการหายใจติดขัดก็มาปรึกษาได้เลยตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
ภายในงานนะครับ
เราจะจัดคลินิกเป็นแบบบูรณาการนะคะมีทั้งการแพทย์แผนจีนการแพทย์แผนไทยการแพทย์พื้นบ้านแล้วก็ผสมผสานและรวมทั้งแพทย์แผนปัจจุบันมาร่วมในงาน
เออครับ เออ เสียค่าใช้จ่ายไหมครับ
แบบผสมผสาน ฟรีค่ะต้องบอกว่าฟรีค่ะ
โอ้โหที่บอก ฟรีหมดเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะนอกจากนี้นะคะเราก็จะมีโซนที่เกี่ยวกับ
ครับ
International Conference นะคะ
อืม ครับ
โซนนี้นะคะเนื่องจากว่าปีนี้ ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ BIMSTEC นะคะเราก็เชิญชวนสมาชิกในกลุ่มรอบอ่าวเบงกอลนะคะมาร่วมจัดนิทรรศการภายในงานเรา
อืม ครับ
อยากรู้ว่าการแพทย์ดั้งเดิมของประเทศเหล่านี้ เป็นยังไงก็ติดตามได้ในงานนี้เช่นกันค่ะ
อืม โอ้เขาก็เหมือนกับเอาภูมิปัญญาของเขานะครับแต่ละประเทศที่อยู่ในอ่าวเบงกอลเนี่ยมาเหมือนกับมาประชุมแล้วก็มา
ค่ะ
เขาเรียกว่ามาแลกเปลี่ยนกันในงานเช่นกันเราจะได้รู้เรียนรู้วัฒนธรรมของแต่ละประเทศที่อาจารย์โหน่งบอกมาด้วยตรงนี้นะครับรวมถึงเขาก็มาเรียนรู้เราโดยเฉพาะมางานเราโอ้โหผมบอกว่าอันนี้นอกจากเศรษฐกิจธุรกิจ
มาแลกเปลี่ยน ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
ตรงนี้แล้วนะครับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยที่เราจะได้เรียนรู้กันต่อไป
ใช่ ค่ะต่อไปก็จะเป็นโซนเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะคะเรามีโซนผลิตภัณฑ์มากกว่า200
นะครับ ครับ อืม ครับผม
บูธนะคะภายในงานนะคะ
อืม อืม
ก็เชิญชวนให้มาชม
200บูธนี่มีทั้งผู้ประกอบการนะครับมาร่วมในงานด้วยตรงนี้ท่านจะเลือกซื้อจับจ่ายใช้สอยได้หมดเลยว่าผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวเรื่องสุขภาพโดยตรงเนาะอยู่ในงาน
ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะก็มีโซนตลาดความรู้นะคะตลาดความรู้ต้องบอกว่า
อืม
ปีนี้นะคะเราจัดเพียงวันเดียว
วันเดียววันไหนครับ
คือวันที่1กรกฎาคมเป็นวันเสาร์นะคะ
อ๋อ
มีทั้งหมด15หลักสูตรนะคะ
เอออาจารย์ครับตลาดความรู้เนี่ยหลายๆท่านคงจะสงสัยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ท่านที่เป็นแฟนคลับงานมหกรรมเนี่ยอาจจะรู้จักอยู่ละซึ่งแต่ก่อนนี้เราจะเป็นอบรมระยะสั้นใช่ไหมครับตรงนี้แต่ปีนี้เราใช้คำว่าตลาดความรู้ซึ่งเราอยากให้แบบว่าเป็นการช็อปความรู้ตรงนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ต้องถามว่าตลาดความรู้และมีวันเดียวของงานด้วยและถือว่าเป็นไฮไลท์เลยก็ว่าได้มีกิจกรรมหรือว่าองค์ความรู้อะไรที่จะสอนประชาชนที่เข้าร่วมอบรมตรงนี้บ้างครับ
ค่ะ ท่านที่สนใจเรื่องสุขภาพและความงามนะคะ
ครับ
เราก็จะมีการสอนทำอย่างไรเราที่จะผลิต ผลิตภัณฑ์สมุนไพรดูแลสุขภาพ
อืม
นอกจากนี้เราก็จะมีเรื่องอาหารสุขภาพเป็นพวกเห็ดดูแลสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ภายในหลักสูตรนะคะ
ต้องบอกว่าทั้งอาหารทั้ง cosmetic สมุนไพรไทยนะครับตรงนี้ต้องบอกว่าสุภาพสตรีชอบมากเลยตรงนี้รีบไปจับจองกันนะครับตรงนี้นะครับและที่สำคัญต้องบอกอาหารเนี่ยเขาก็จะสอนทำอย่างเช่นช่วงนี้หน้าฝนเนาะเห็ดเนี่ยก็ขึ้นเยอะมากเลยก็สอนวิธีการดูเห็ดอย่างไรไม่เป็นพิษการรับประทานเห็ดยังไงให้แบบว่าเป็นประโยชน์และสุขภาพตามศาสตร์การแพทย์แผนไทยประมาณนี้นะครับโอ้โหอันนี้ต้องบอกว่าน่าสนใจผมนะครับจะไปเรียนแหละครับว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อบรมระยะสั้นหรือตลาดความรู้ตรงนี้มีอะไรที่น่าสนใจในงานบ้าง
ค่ะ ยังไม่พอนะคะยังมี
ยังมีอีกเหรอครับอาจารย์โอ้เชิญเลยครับ
อีกค่ะ ยังมีการประกวดผลงานวิชาการประจำปีนะคะ
อืม
ซึ่งเราก็ได้มีการ รับสมัครนะคะผู้ที่สนใจ
เออ
มาสมัครแล้วก็มาประกวด
อืม
กันในงานนี้ด้วยค่ะ
อาจารย์ครับที่ดูเนี่ยนักวิชาการสนใจตอนนี้สนใจงานวิชาการเรื่องแพทย์แผนไทยเยอะมาก
เยอะมากค่ะ
ตรงนี้ผมเห็นโอ้โหเขาวิพากษ์งานกันนะครับอาจารย์ดร.นันทศักดิ์อะไรอย่างเงี้ยเป็นที่น่าสนใจเลยและแบบต้องบอกเข้มข้นด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับและงานก็ถือว่าเป็นงานที่ได้ในงานมหกรรมเนี่ยได้รับการรับรองด้วยอะไรด้วยถือว่าเป็นผลงานที่สำคัญเลยสำหรับใครที่ได้รับรางวัลตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
สำหรับนักวิชาการหรือว่าประชาชนรวมถึงนักศึกษาทั่วไปที่สนใจ
ใครค่ะใครอยากมาอัปเดตวิชาการด้านการแพทย์แผนไทยการแพทย์ทางเลือกการแพทย์พื้นบ้าน
นะครับ เราก็ เออ เออ ปีนี้ส่งไม่ทัน
สมุนไพร ก็
ปีหน้า
ปีหน้าส่งได้
ส่งได้อันนี้เรามีกรรมการอยู่อาจจะสำหรับคนที่สนใจ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับยังมีอีกไหมครับตรงนี้ครับ
ยังมีอีกมีประชุมวิชาการประจำปีค่ะ
ครับ โอ้โห
เราจัดขึ้น3วันนะคะก็ในภายในงานนี้เราก็มีประเด็นหัวข้อที่น่าสนใจมากมายนะคะ
ครับ ครับผม
ค่ะที่มาอัปเดตกันค่ะ
อันนี้ก็ถือว่า ต้องบอกว่าครบวงจรเลยนะครับทั้งองคาพยพเกี่ยวกับเรื่องแผนไทยการแพทย์พื้นบ้านและการแพทย์ทางเลือกกับงานประจำปีนะครับมหกรรมสมุนไพรครั้งที่
ค่ะ ค่ะ
20 เอาละครับขอบคุณนะครับอาจารย์โหน่งเดี๋ยวผมตัดมาที่ท่านอาจารย์ดร.นันทศักดิ์ตรงนี้นะครับปีนี้ไฮไลท์ที่
ค่ะ
หรือว่าลืมเราแล้ว
บอกมานะครับ ที่บอกมาตรงนี้นะครับต้องบอกว่า ท่านชูไฮไลท์กินอยู่รู้รักษานะครับกินอยู่รู้รักษาที่อยู่ในงานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่ 20 ปีนี้มีอะไรที่น่าสนใจครับอาจารย์ครับ
ครับก็อยากเล่าสู่ผู้ฟังนะครับว่า
ครับ
กินก็คือ กินด้วยความรู้
เออ
หมายความว่าแต่ละตลอดชีวิตเราตั้งแต่เด็กจนโตเติบใหญ่นะครับเรา ชูประเด็นเรื่องกินสมุนไพร
ครับผม
กินอาหารเป็นยากินสมุนไพรที่มีประโยชน์เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้พูดถึงเมื่อสักครู่ว่ามีตลาดความรู้มีหลักสูตรการอบรมมีสมุนไพรมีผลิตภัณฑ์ต่างๆเราก็จะได้ความรู้จากตรงนั้นแล้วมา
อืม อืม
นำไปสู่เข้าร่างกายก็คือกินทั้งเป็นอาหารและเครื่องดื่ม
ครับ อืม
ซึ่งเครื่องดื่มก็มีสมุนไพรหลากหลายชนิด9รสยา 9อย่างอาหารสมุนไพรทั้งรสเผ็ดร้อนต่างๆ9อย่างเนี่ยซึ่งอยู่ในงานของอยู่ในโซนเรียกว่าโซน
อืม
Wisdom หรือโซนภูมิปัญญาซึ่งมีสมุนไพรตั้งแต่รากหญ้าจากภูมิภาคต่างๆนำมาจัดแสดง
อืม ครับ
สอนสาธิตแล้วก็แจกจ่ายให้ท่านผู้ชมงานตลอด5วันครับ
อืม อืมถ้าที่สอนอย่างเงี้ยครับอาจารย์ผมถามนิดนึงที่สอนตรงเนี้ยหมายถึงว่าเขาการกินอะไรเงี้ยเป็นธาตุเจ้าเรือนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ส่วนเรื่องของ ครับ ก็ใช้ทฤษฎีศาสตร์การแพทย์แผนไทย
ครับ
ดินน้ำลมไฟ
อ๋อ
ท่านเกิดช่วงไหนเวลาอย่างไรก็จะมีหมอมีครูอาจารย์ให้คำแนะนำ
ครับ อืม
พร้อมกับสมุนไพรที่เหมาะกับแต่ละรสแต่ละธาตุ
อย่างผมเกิดธาตุดินอย่างเงี้ยผมอยากจะรู้ว่ากินศาสตร์การแพทย์แผนไทยเราต้องกินยังไงเราก็ไปถามได้เลยในงาน
นะครับ ธาตุดิน ใช่ครับพบทั้งตัวอาหารตัวสมุนไพรแล้วก็บอกวิธีใช้วิธีกินแล้วก็นำกลับไปใช้ที่บ้านได้ด้วยครับ
มี อ๋อ โอ้โหอันนี้ถือว่าเป็นการสอนเลย
นี่เรียกว่ากินแต่ส่วนเรื่องของอยู่เราอยู่อย่างไรให้เรามีชีวิตที่ปลอดภัย
อืม ครับ
มีความสุข
อืม
เราก็จะมีเรื่องของการปลูกสมุนไพรแนะนำที่บ้านตามรถตามท่าเจ้าเรือนต่างๆแล้วก็สุปลูกเพื่อ
เออ
ส่งเสริมการพึ่งตนเองใช้ในครัวเรือนแล้วก็สามารถ
ครับ
ทำเป็น สมุนไพรส่วน เรียกว่ารั้วสมุนไพรเล็กๆส่งต่อแล้วก็จำหน่ายได้ด้วยนะครับส่วนเรื่องรู้เราก็มีผลิตภัณฑ์สมุนไพร
อืม ครับผม เออ
มีเรื่องอาหาร เรื่องกัญชาเนาะก็ยัง
ครับ
เข้าเทรนด์อยู่ในปีนี้ก็ยังมีอยู่เพราะฉะนั้นตราบใดที่ท่านมีความรู้เรื่องสมุนไพรเรื่องกัญชาใช้ให้ถูกต้องถูกวิธีมันก็จะเกิดประโยชน์ครับนอกจากนี้เรื่องรักษาเราเชิญชวนพ่อหมอพื้นบ้านที่มีปราชญ์ผู้รู้ท้องถิ่นจาก4ภูมิภาค
เออเออ เออ ครับ อืม ครับ
มาจัดแสดงโดยเฉพาะมีหมอไทยดีเด่นจาก
อืม
ภาคอีสานจากภาคใต้
อา
ซึ่งท่านได้รับรางวัลเป็นหมอไทยดีเด่นแห่งชาติในปีนี้มีกรณีพิเศษท่านได้ทั้งสองท่านจากภาคอีสานและภาคใต้นะครับซึ่งเป็นหมอไทยที่มีทรงคุณค่าทรงความรู้แล้วก็ยังปฏิบัติในการดูแลผู้ป่วยในชุมชนของท่านอยู่แล้วนอกเหนือจากนั้นก็จะมีหมอพื้นบ้านเรื่องของการนวด
เออ ครับ อืม
เพราะอย่างเมื่อปี 2562 ประเทศไทยเราได้รับการรับรองนวดไทยเป็นนวดยูเนสโกซึ่งในปี
ครับ
6667 นี้ประเทศไทยทุกภาคส่วนก็จะมีการปรับปรุงพัฒนาต่อยอดนวดไทยจากนวดแต่ละภูมิภาคที่เป็นอัตลักษณ์เช่น
อืม
เหยียบเหล็กแดงนวดตอกเส้นนวดขีดเส้นนวดลังกาสุกะจากภาคใต้
อืม ครับ เออ
นำมาโชว์สอนสาธิตแสดงให้บริการในงานนี้ในโซนวิสตอมโซนภูมิปัญญาตลอดงาน 5 วันซึ่งมีหมอมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้ท่านได้ใช้บริการมากมายครับ
ครับ อยากใช้บริการโซนภาคอีสานก็ไปที่ภาคอีสานภาคใต้ก็ไปภาคใต้โอ้อันนี้ก็ครบทั่วประเทศเลย
ใช่ครับถูกต้อง ใช่ครับ ครบถ้วนทั่วประเทศเรานำจากทุกภูมิภาคมาไว้ที่ส่วนกลางที่ในงานท่านไปจบครบที่เดียว
มาอยู่ในงาน ครับ โอ้โห
ครับไม่ต้องไปเดินทางไปไกลถึง4ภาคครับ
อันนี้ของอาจารย์อยู่โซนวิสตอม
อยู่โซนภูมิปัญญาหรือภาษาอังกฤษว่า Wisdom แต่ก็คือโซนภูมิปัญญาศูนย์ใบพื้นบ้านแผนไทยครับมากมาย
ครับ ครับ โอ้โหต้องบอกว่ากินอยู่รู้รักษา
หรือ สายมูเตรูก็ยังมีครับพิธีกรรมความเชื่อ ของมงคลต่างๆท่านสามารถมาเยี่ยมชมแลกเปลี่ยนได้ครับ
เออ ครับ เป็นพิธีกรรมตามองค์ความรู้ตามศาสตร์พื้นบ้าน
ใช่ศาสตร์การแพทย์พื้นบ้าน
ครับ
สมุนไพรภูมิปัญญาครับ
อย่างเช่นอะไรแบบนี้ครับอันนี้หลายๆท่านอาจจะสนใจก็ผอ.ปูไว้ว่ามูเตลูเลยตรงนี้
ก็เป็นความเชื่อตามหลักพุทธนอกจากนี้นะครับผมลืมบอกไป
นะครับ เออ
ยังมีเรื่องของพุทธศาสนากับการแพทย์ซึ่งอดีตร้อยกว่าปีพันปีเรามีแบงมาเป็นนั้นรวมถึงสมุนไพรในพระไตรปิฎกซึ่งก็ประกอบกับความเชื่อความเป็นความจริงและความเชื่อที่ประกอบกันแล้วก็มีการพิสูจน์มามากมายแล้วว่าอันนี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญและเป็นประโยชน์ครับก็เรียนเชิญทุกท่านมาร่วมกิจกรรมนี้ครับ
ครับ อ๋อ อ๋อ ครับโอ้โหบอกว่าฟังแล้วผมอยากจะไปวันนี้เลยนะครับอยากให้งานมีวันนี้เลยน่าสนใจมากต้องบอกอันนี้ถือว่าเป็นพื้นฐานของการอยู่นะครับแบบชีวิตแบบการแพทย์พื้นบ้านไทย
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นการแพทย์แผนไทยตรงนี้ครับเอาละครับสุดท้ายอาจารย์ครับในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการในการจัดงานในปีนี้นะครับแล้วก็ดูแลเกี่ยวกับเรื่องงานมหกรรมด้วยปีนี้อยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมไปในรายการ เชิญเลยครับ
ค่ะก็ขอเชิญชวนมาร่วมงานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติกันนะคะครั้งที่ 20 นะคะ มาร่วมกันชิมช็อปแล้วก็แชร์งานมีขึ้นในวันที่ 28 มิถุนายนถึงวันที่ 2 กรกฎาคม 2566 ค่ะ
ครับต้องบอกว่าท่านผู้ชมครับที่เราฟังมานะครับกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกร่วมกับภาคีเครือข่ายของการจัดงานนะครับทั่วประเทศเลยนะครับเราคัดสรรสิ่งดีๆนะครับมาไว้ที่งานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่ 20 แล้วนะครับอย่าพลาดเลยนะครับวันนี้นะครับอยากจะให้ทุกท่านได้ไปเรียนรู้การใช้ชีวิตและการรับประทานอาหารรวมถึงศาสตร์ต่างๆที่น่าสนใจภายในงานรวมถึงที่ดร.นันทศักดิ์ก็ได้เราบอกไว้เมื่อกี้นะครับก็ถือว่าเป็นงานพิเศษที่สุดที่เราได้ดำเนินการมาในปีนี้ถือว่าเป็นมิติใหม่นะครับของงานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่ 20 นะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมและก็ผู้วิทยากรทั้งสองท่านนะครับต้องขอลาท่านผู้ชมไปณโอกาสนี้นะครับกลับมาพบกับสาระดีๆด้านศาสตร์การแพทย์แผนไทยการแพทย์พื้นบ้านการแพทย์ทางเลือกได้ใหม่ในวันอังคารหน้านะครับวันนี้เราทั้ง3ท่านต้องขอลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ